การผจญภัยของมิเชลและนาธาน กับสามเหลี่ยมปริศนา มิเชลและนาธาน เด็กชายสองคนที่พลัดหลงเข้าสู่ดินแดนลึกลับในสามเหลี่ยมเบอร์มินดา ซึ่งซ่อนจักรวาลซ้อนทับและกฎแห่งกาลเวลาอันบิดเบี้ยวไว้ การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยการตัดสินใจ ความสูญเสียและคำถามว่า เวลาคืออะไร จนกระทั่งการกลับมาในโลกเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาลุ้นระทึกไปด้วยกันกับเด็กทั้งสองคน จุดเริ่มต้นแห่งคลื่นลับ มิเชลเด็กชายวัย สิบสอง ปีผู้หลงใหลในเรื่องราวลึกลับและประวัติศาสตร์เก่าๆเขามักอ่านหนังสือเกี่ยวกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก่อนนอนเสมอ วันหนึ่งเขาได้รับข่าวดีว่าโรงเรียนจะพาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ที่หมู่เกาะแคริบเบียน เขารีบชวนเพื่อนสนิทอย่างนาธาน เด็กชายแสนฉลาดแต่ชอบเก็บตัวผู้มีความสามารถด้านเทคโนโลยีและเป็นช่างคิด บนเรือสำราญวิทยาศาสตร์ชื่อโอเชียนโนวาเด็กๆตื่นเต้นกับกิจกรรมต่างๆจนกระทั่งเข้าสู่กลางดึกพายุลูกใหญ่พัดมาแบบไม่มีสัญญาณล่วงหน้า ฟ้าแลบเป็นรอยแยกสีม่วงเสียงลมหอนดังก้องไปทั่วทะเลเริ่มแปลกประหลาดคลื่นกระแทกสั่นทั้งลำก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท เกาะที่ไม่มีในแผนที่ มิเชลตื่นขึ้นมาในชายหาดที่มีหมอกบางๆห้อมล้อม เขาสะดุ้งเมื่อนาธานเรียกชื่อเบาๆทั้งสองคนยังอยู่รอดแต่เรือหายไปแล้วอย่างไร้ร่องรอย และชายหาดที่พวกเขาอยู่ก็ไม่มีแม้แต่สัตว์หรือร่องรอยมนุษย์ พวกเขาสำรวจไปเรื่อยๆจนพบว่าเกาะนี้ไม่มีอยู่บนแผนที่ดาวเทียมของนาฬิกา จี พี เอส และยังมีสิ่งผิดปกติหลายอย่างเช่นดวงอาทิตย์ลอยช้ากว่าปกติ เข็มทิศของนาธานกลับหมุนวนไม่หยุด และสิ่งของอิเล็กทรอนิกส์ใช้ไม่ได้เลย ในยามค่ำคืนดวงจันทร์สองดวงขึ้นพร้อมกันพวกเขาเห็นเงาสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกๆเดินอยู่ไกลๆในป่า มิเชลจับแขนนาธานแน่นแล้วพูดว่า เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทางเลือกของผู้หลงทาง หลังจากอาคัสพาพวกเขามายัง ศูนย์กลางเวลา มิเชลกับนาธานถึงกับตกตะลึง ที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนจากหลายยุคหลายสมัย บางคนแต่งชุดทหารจากสงครามโลก บางคนสวมเสื้อหนังย้อนยุค บางคนมีผ้าคลุมผืนหนาจากยุคไวกิ้ง ทั้งหมดมีบางอย่างเหมือนกัน คือ แววตาแห่งความหวังและความกลัว พวกเขาเรียกตัวเองว่า ผู้หลงทาง และเปิดเผยว่า จุดย้อนกลับ ซึ่งเป็นประตูเวลาธรรมชาติ จะเปิดแค่หนึ่งครั้งต่อปีเป็นเวลาเพียง เก้า นาที หากพลาดจะต้องรออีก สามร้อยหกสิบห้า วัน และไม่มีใครรู้ว่าใครจะอยู่รอดถึงตอนนั้น อาคัสเสนอแผนสร้าง เรือเวลาชั่วคราว ที่รวมเทคโนโลยีจากหลายยุคเข้าด้วยกัน เพื่อพาผู้คนทั้งหมดกลับโลกปัจจุบัน โดยต้องใช้พลังจาก ผลึกซีนอนไว้ ใต้ภูเขาแก้ว มิเชลกับนาธานอาสาลงไปขุดร่วมกับทีมขุดค้น แต่ทันทีที่เข้าใกล้ผลึก พวกเขากลับถูกโจมตีโดย เงาไร้เสียง สิ่งมีชีวิตปริศนาที่มีร่างโปร่งแสงและจู่โจมด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ นาธานเกือบโดนจับตัวกลางอากาศ แต่อาคัสใช้แขนกลยิงคลื่นเสียงความถี่สูงสู้กลับจนพวกมันหนีไป ภูเขาเกิดแรงสั่นไหวจากพลังผลึก ทำให้ถ้ำเริ่มถล่มพวกเขาต้องรีบขุดให้เพียงพอ แล้วรีบวิ่งหนีในขณะที่หินก็ตกลงมา รอบๆตัว ขณะวิ่งหนีเงาไร้เสียงกลับมาอีกครั้งแต่ไอล่า เด็กหญิงไวกิ้ง ใช้หอกไฟที่เธอประดิษฐ์เองแทงใส่มัน จนมันสลายหายไปต่อหน้าต่อตา เมื่อกลับมายังศูนย์กลางเวลามิเชล เห็นผู้คนบาดเจ็บบางคนเริ่มหมดหวังและบางคนวางแผนแย่งชิงเรือเวลาหากไม่สามารถพาทุกคนกลับได้ทัน ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นการเผชิญหน้า เราจะเลือกใครขึ้นเรือ หนึ่งในผู้อยู่รอดถาม ถ้ามีที่นั่งจำกัดล่ะ อีกคนพูดพร้อมถือมีด มิเชลมองหน้านาธานแล้วตัดสินใจเดินขึ้นแท่นกลางพร้อมตะโกน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าไม่มีเรือใหญ่พองั้นเราจะสร้างมันขึ้นมาเอง เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้นผู้คนเริ่มรวมใจอีกครั้งแม้เวลาจะเหลือแค่สองวันสุดท้ายและภัยจากเงาไร้เสียงอาจกลับมาได้ทุกเมื่อ ประตูแห่งกาลเวลา เสียงไซเรนโบราณของอาคัสดังขึ้นทั่วศูนย์กลางเวลา รอยแยกกำลังเปิด พวกเรามีเวลาไม่เกินเจ็ดชั่วโมง ท้องฟ้าบิดเบี้ยวเป็นม่วงเข้มกลางวันแสกๆ เกิดรอยแยกขนาดยักษ์ลอยอยู่กลางอากาศเหนือยอดภูเขาแก้ว แผ่นดินเริ่มสั่นถี่ๆทุกๆชั่วโมง คลื่นพลังแม่เหล็กก็ยิ่งรุนแรงขึ้น จนคนบางคนถึงกับมีเลือดไหลออกจากจมูก บางคนเวียนหัวบางคนอาเจียนวุ่นวายกันไปหมด ผู้คนรีบช่วยกันเตรียมเรือเวลาซึ่งตอนนี้ต่อเสร็จไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงติดตั้งแกนส่งกำลัง ที่ใช้พลังจากผลึกซีนอนไว้ กับระบบควบคุมแบบย้อนกลับมิติ นาธานพยายามเชื่อมระบบสุดท้าย แต่ปรากฏว่าต้องใช้พลังเพิ่มจากระดับ สาม เป็นระดับ ห้า ซึ่งต้องเปิดประตูผลึก กลางภูเขา แต่นั่นคือที่อยู่ของเงาไร้เสียง ซึ่งณตอนนี้พวกมันเริ่มรวมตัวกันมากขึ้นนับสิบตน บุกฐานพลังท่ามกลางพายุเวลาที่คุกรุ่น มิเชล นาธาน ไอล่าและอาคัสอาสาเดินทางเข้าไปในถ้ำผลึกครั้งสุดท้าย เส้นทางสั่นไหวจนพื้นแทบแยกด้านในมีผลึกเปล่งแสงจ้าแต่รอบๆคือฝูงเงาไร้เสียงที่จับกลุ่มรออยู่ ไอล่าโยนระเบิดเสียงที่ประดิษฐ์จากโลหะยุคไวกิ้งบวกอุปกรณ์ไฟฟ้า ทำให้เงาไร้เสียงสลายไปชั่วคราว มิเชลพยายามหิ้วแกนพลังขนาดใหญ่ข้ามสะพานผลึกที่สั่นและแตกร้าว ขณะเดียวกันก็มีบางเงาทะลุผนังออกมาโจมตี นาธานเกือบตกจากหน้าผาแต่จับมืออาคัสไว้ทันขากลไกของอาคัสหลุดไปข้างหนึ่ง เขากลับไม่พูดถึงมันสักคำ การเสียสละที่ไม่คาดคิด ระหว่างทางกลับฐานปล่อยสัญญาณแจ้งว่ารอยแยกเริ่มเสถียรแต่อยู่ได้อีกไม่เกินสี่นาที ผู้คนพากันวิ่งขึ้นเรือมิเชลติดตั้งแกนพลังได้สำเร็จ แต่นาธานกลับพบว่าแผงควบคุมลัดวงจร ต้องรีเซ็ตระบบจากข้างใต้เครื่องด้วยมือ มันต้องมีคนอยู่ในช่องควบคุมกลางเครื่อง ไม่มีสายรีโมท นาธานสบตากับมิเชลเขาไม่ลังเลที่จะปีนลงไปแม้รู้ว่าถ้าเข้าไปอาจกลับออกมาไม่ได้ แต่แล้วอาคัสแทรกตัวเข้ามา ผมถูกสร้างมาเพื่อดูแลพวกคุณไม่ใช่ให้คุณเสียสละแบบนี้ มันผลักนาธานออกหย่อนตัวลงไปในช่องขับเคลื่อนและตัดสัญญาณตัวเอง ลาก่อนมิตรภาพของมนุษย์ เป็นของจริง ตูม พลังผลึกระเบิดกลายเป็นแสงฟ้าสว่างวาบ เรือเวลาเริ่มลอยขึ้นรอยแยกเปิดจนเต็มผิวทะเลเบื้องล่างแยกออกเป็นหลุมวนสีดำ มิเชลกับนาธานกระโดดขึ้นเรือในวินาทีสุดท้าย เรือพุ่งเข้าไปในรอยแยกทิ้งเกาะลึกลับที่กำลังสั่นสะเทือนและเริ่มยุบตัวลงไปใต้ทะเล พร้อมเสียงสุดท้ายของอาคัส หากมนุษย์ยังมีความหวัง โลกของคุณจะไม่พังทลาย การกลับมาในกาลเวลาที่เปลี่ยนไป แสงจากรอยแยกส่องวาบขึ้นครั้งสุดท้าย ก่อนจะปิดตัวลงราวม่านแห่งกาลเวลา มิเชลกับนาธานหลับตาลง ขณะที่แรงสั่นสะเทือนดึงพวกเขากลับสู่โลกเดิม แต่เมื่อพวกเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง พื้นดินไม่ใช่ทุ่งหญ้า แต่เป็นถนนลาดยางที่เต็มไปด้วยตึกสูง ไฟจราจรอัจฉริยะและรถยนต์ที่บินได้ลอยผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราอยู่ที่เดิมแน่เหรอ นาธานถามเสียงสั่น เวลาไหลไปข้างหน้า แต่พวกเขากลับเท่าเดิม ร่างของพวกเขายังคงเป็นเด็กชายอายุ สิบสาม ปี แต่โลกนี้ไม่ใช่โลกที่พวกเขาคุ้นเคย สนามเด็กเล่นที่เคยเล่นกลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ เอ ไอ ร้านขายไอศกรีมกลายเป็นห้องแลบชีวภาพ และบ้านของมิเชล กลายเป็นอาคารสำนักงาน พวกเขาหายไปจากโลกนี้นานกว่า สิบ ปี ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และไม่มีใครจำพวกเขาได้ เงื่อนไขของการกลับมา คำพูดสุดท้ายของอาคัสย้อนกลับมาในความทรงจำ เวลาไม่ใช่ทางเดินแบนราบ มันบิดงอได้ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีราคาที่ต้องจ่าย การเลือก รอด จากเบอร์มินดาหมายถึงการถูกทิ้งไว้ในเวลาที่ต่างไป โลกนี้เดินหน้าต่อโดยไม่มีพวกเขา พ่อแม่ โตขึ้น เพื่อน เรียนจบ และชีวิตเดิม ไม่มีที่ให้กลับไป แสงในความเงียบ ขณะพวกเขาเดินตามถนนอย่างไร้จุดหมาย เสียงของเด็กหญิงคนหนึ่งเรียกขึ้นว่า มิเชล นาธานใช่ไหม เด็กหญิงคนนั้นคือ เรนา เพื่อนสมัยประถมที่เคยชอบเก็บก้อนหินแปลกๆ ตอนนี้เธอโตเป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบ ต้นๆ เธอจำพวกเขาได้ แม้จะไม่เข้าใจว่าเหตุใดพวกเขายังเหมือนเดิมทุกอย่าง เธอพาพวกเขาไปอยู่ด้วยซ่อนจากสายตาของสังคม และช่วยค้นหาความจริงจากบันทึกข่าวเก่าๆ ทุกอย่างชัดเจน สองเด็กชายหายตัวไปอย่างลึกลับในวันฝนตกเมื่อสิบปีก่อน ไม่มีร่องรอยไม่มีศพไม่มีคำอธิบาย มีเพียงข่าวสั้นๆที่ถูกลืมไปกับกาลเวลา สัญญาในโลกที่ไม่เหมือนเดิม มิเชลกับนาธานไม่อาจหวนคืนชีวิตเดิมได้ แต่พวกเขากลับมีสิ่งที่คนอื่นไม่มี ความทรงจำจากเบอร์มินดา ความเข้าใจในธรรมชาติของจักรวาล และหัวใจที่เติบโตเกินวัย พวกเขาเริ่มบันทึกเรื่องราวการผจญภัย เขียนหนังสือในชื่อว่า สามเหลี่ยมเบอร์มินดา เด็กชายที่ไม่มีเวลา และแม้โลกจะเปลี่ยน ร่างกายจะยังคงเป็นเด็ก แต่พวกเขาเรียนรู้แล้วว่า การเติบโตไม่ได้วัดจากอายุ แต่วัดจากหัวใจที่กล้าเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก กลางคืนหนึ่งมิเชลยืนมองดาวที่ระเบียงห้องของเรนา ในมือของเขาคือเข็มทิศเบอร์บินดาที่ไม่หมุนอีกแล้ว เขากระซิบเบาๆว่า เราอาจหลงทางในเวลา แต่เราไม่เคยหลงทางจากกัน ทั้งสองเมืองอนาคตที่สว่างไสว สองเด็กชายยืนเคียงข้างกัน เหมือนวันแรกที่ผจญภัย และจู่ๆเข็มทิศจากเบอร์มินดาก็ค่อยๆหมุนอีกครั้งทั้งสองมองหน้ากันแล้วพูดพร้อมกันว่า หรือว่าโลกใบนี้จะไม่ใช่ที่อยู่ของพวกเรา โปรดติดตามตอนต่อไป